สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด เป็นฉบับวันจันทร์ที่ 22 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งคือพรรคพลังประชารัฐ ให้ชื่อว่าตั้งกลุ่มสวสีเขียว ปิดดิวอยู่บำรุงบ้านป่ายังมีของไม่วางมือ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้น กรองสถานการณ์บอกว่าการขยับตัวทางการเมืองของบ้านป่ารอยต่อ ภายใต้การนำของพี่ใหญ่ตระกูลวงสุวรรณ ก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ การขยับตัวช่วงนี้เนี่ยน่าสนใจครับน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว คือมีทั้งการดึงเอา สมาชิกวุฒิสภาหลายคน มาเข้าบ้านป่ารอยต่อ เพื่อตั้งกลุ่มสวสายบ้านป่าขึ้นมาหรืออาจจะเรียกว่าเป็นสวสีเขียวก็ได้นะครับ ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น คือเพื่อเอาไว้เป็นฐานอำนาจของบ้านป่าในสภาสูงชุดปัจจุบันนี้แหละครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสวบ้านป่าในวุฒิสภาชุดที่แล้วมีอยู่ประมาณ 50-60 คนด้วยกัน แต่กับสวชุดปัจจุบันเนี่ยข่าวล่าสุดบอกว่าเช็คยอดกันไปแล้วน่าจะมีไม่ถึง15คนนะครับจากเดิมเนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าน่าจะมีสัก30คน ส่วนใหญ่ก็เป็นสวสายบ้านป่าเดิมอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นอภินันท์เผือกผ่องซึ่งเคยเป็นผู้ว่า ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็แนบแน่นกับกลุ่มของ กลุ่มสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐนะครับอย่างเช่นรงบุญสวยขวัญอย่างนี้เป็นต้น จนทำให้พ้นจากกลุ่มผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ไปนั่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนที่จะเกษียณไป หรืออย่างพลตำรวจโทวันชัยเอกพรพิษซึ่งเคยเป็นจเรตำรวจอยู่ในสายของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเป็นน้องชายของพลเอกประวิตร สมัยที่เป็นผบ.ตร.ชาญวิทย์บรรจงการซึ่งเคยเป็นผู้สมัครสสพลังประชารัฐอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีข่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ย บ้านป่าเนี่ยพยายามเหลือเกินที่จะต่อยอดเข้าหาสวเพื่อดึงมาเข้ากลุ่มกันสวบ้านป่า มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับลือกันว่ามีเสโยซึ่งเคยเป็นขุนทหารแล้วก็เป็นทีมการเมืองบ้านป่าเป็นผู้ประสานงานช่วย ดึงสวหลายคนเนี่ยเข้าบ้านป่า แต่ก็เจอปัญหาว่าสวส่วนใหญ่ โดนดึงเข้าไปกลุ่มสวสีน้ำเงินหมดแล้วนะครับ นี่ก็ลือกันในตลาดเหมือนกันบอกว่าสวชุดปัจจุบันเนี่ยมีสวบางคนไปพบลุงป้อมที่บ้านป่าแต่ก็แค่ไปทำความรู้จักและก็แนะนำตัว แต่พอเดินออกจากบ้านป่าก็แจ้งกับทีมงานผู้ประสานงานว่าผมเนี่ยอยู่สีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ก็มีนะครับ เลยทำให้ความพยายามที่จะตั้งกลุ่มสวสีเขียวบ้านป่า ยอดเลยไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่นัก แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปต่อรองกับสวสายสีน้ำเงินซึ่งมีบ้านใหญ่บุรีรัมย์คอยดูแลอยู่นะครับเพื่อขอโควต้ารองประธานวุฒิสภาสักหนึ่งเก้าอี้แล้วก็ประธานคณะกรรมาธิการวุฒิสภาเกรด A ตามที่ต้องการได้นะครับ แต่ต้องถือว่าเป็นสัญญาณทางการเมือง ที่มองเห็นแล้วว่าพลเอกประวิตรไม่ใช่แค่เสือเฝ้าถ้ำแล้วรอวันที่จะปลดระวางเท่านั้น ไม่ใช่ครับ ประเภทที่ว่าไม่เอาอะไรอีกแล้วจะอยู่บ้านเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนเลือกตั้งใหญ่เมื่อไหร่ก็ประกาศวางมืออย่างที่ร่ำลือกันเนี่ยไม่ใช่ครับ เพราะว่าการขยับ ต้องการมีฐานอำนาจทางการเมืองในสภาสูงโดยการเซตกลุ่มสวสีเขียวขึ้นมาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าบิ๊กป้อมหรือว่าบ้านป่ายังต้องการอยู่ในสมการอำนาจทางการเมืองต่อไปนะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่ง คือการขยับตัวทางการเมืองของบ้านป่าเหมือนกันที่เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยคือการที่บ้านป่าเนี่ยสามารถปิดดีลกับบ้านริมคลองของตระกูลอยู่บำรุงเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่บ้านริมคลองเนี่ยแตกหักกับทักษิณชินวัตรและก็แพทองธารชินวัตรจากเพื่อไทย ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่ไปออกตัวเชียร์บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างตอนช่วงที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยทำศึกเลือกตั้ง นายกอบจ.ที่ปทุมธานีนั่นแหละครับ เหตุการณ์ในคราวนั้นเนี่ยทำให้วันอยู่บำรุงต้องลาออกจากกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย หลังจากนั้นก็มาเปิดตัวเข้าพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันอังคารที่ 23 กรกฎาคม ส่วนร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้ยังคงมีชื่อเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์อยู่ก็จริงแต่ใจเนี่ยไม่ได้อยู่กับเพื่อไทยแล้วนะครับอยากจะไปนั่งกินกาแฟแอมะซอนที่ตึกพลังประชารัฐถนนรัชดาทุกสัปดาห์ในฐานะสสพรรคพลังประชารัฐ แต่ยังทำไม่ได้ครับ เพราะว่ายังเป็นสสเพื่อไทยอยู่ เฉลิมก็เรียกร้องเหมือนกันให้เพื่อไทยเนี่ยขับให้พ้นออกจากการเป็นสมาชิกพรรค แต่เพื่อไทยก็ไม่ตอบสนองนะครับก็ปล่อยให้อยู่กันแบบนี้แหละครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คนในแวดวงการเมืองเนี่ยเขามองกันว่าบ้านใหญ่อยู่บำรุงหรือว่าบ้านริมคลองเนี่ย เป็นกลุ่มนักการเมืองที่ตกยุคหรือว่าหมดยุคไปแล้ว คำว่าขุนศึกฝั่งธนก็ตาม คำว่าไปทะเลเจอฉลามมาสภาเจอเฉลิมก็ตาม ถ้าดูจากผลการเลือกตั้งสสครั้งล่าสุดปี 2566 การเลือกตั้งคราวนั้นเนี่ยวันอยู่บำรุงสอบตกนะครับแพ้การเลือกตั้ง กับรัชนกศรีนอกจากพรรคก้าวไกลแบบย่อยยับเลยทีเดียว จนคนเนี่ยมองกันว่าเฉลิมหมดน้ำยาแล้วขนาดลูกชายยังสอบตกพาเข้าสภาไม่ได้เลยนะครับ ขณะเดียวกันร้อยตำรวจเอกเฉลิมเองเนี่ยสถานภาพในเพื่อไทยตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่สสอาวุโสเท่านั้นแต่กลับไม่มีบทบาทอะไรทั้งสิ้นในพรรค เรื่องที่จะได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีหวังมาตั้งนานแล้วนะครับแถมเลือกตั้งรอบหน้าหากอยู่เพื่อไทยต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นแม้กระทั่งสสด้วยซ้ำไป เพราะว่าเลือกตั้งรอบนี้เฉลิมได้เป็นสสก็เพราะว่าทักษิณเนี่ยใช้ระบบเอาพวกนักการเมืองอาวุโสขึ้นหิ้งไปไว้ในบัญชีรายชื่อผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆแต่ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมั้งครับที่ทักษิณเนี่ยจะใช้ระบบนี้ เพราะเห็นแล้วว่าหากยังใช้ระบบนี้อยู่จะสู้กับพรรคก้าวไกลไม่ได้นะครับดังนั้นเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยพวกอาวุโสจะถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังหมดไม่ได้อยู่ในลำดับต้นๆแบบเลือกตั้งคราวนี้รวมถึงตัวเฉลิมด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนักการเมืองรุ่นลายครามอาวุโสของเพื่อไทยต่างก็รู้ตัวดีนะครับ เห็นได้จากสสอาวุโสในระบบเขตของเพื่อไทยหลายคนเนี่ยเตรียมส่งลูกหลานลงสมัครรับไม้ต่อไม่อย่างนั้นพื้นที่หายโดนคนอื่นมาแซะแน่ๆนะครับ ก็เช่นเดียวกับเฉลิมที่คงจะอ่านใจทักษิณออกนะครับทำให้ต้องเริ่มคิดถึงอนาคตทางการเมืองของคนในบ้านริมคลอง ว่าจะตัดสินใจอย่างไร แต่พอดีมาเกิดกรณีของแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่ออกมาตำหนิวันอยู่บำรุงกลางตึกของพรรคเพื่อไทยเลยทำให้ความไม่พอใจ ที่สะสมมาก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นความไม่พอใจระหว่างเฉลิมกับทักษิณและก็เพื่อไทยเนี่ยมาถึงจุดแตกหักอย่างที่เห็นกันนะครับ จนเฉลิมกับบ้านริมคลองได้ที่พักใจใหม่คือที่บ้านป่ารอยต่อ ยิ่งพลเอกประวิตรเป็นคนที่พูดน้อยแต่เข้าประเด็นแบบทหารเลยเนี่ยยิ่งถูกใจบ้านริมคลองที่ชอบสไตล์ใจถึงพึ่งได้ จนคุยกันแบบลงตัววันอยู่บำรุงก็เลยซบพรรคพลังประชารัฐขณะที่เฉลิมเนี่ยคงจะมาอยู่กับพลังประชารัฐตอนเลือกตั้งนั่นแหละครับเว้นแต่ว่าจะถูกเพื่อไทยขับออกช่วงต่อจากนี้ไป ก็จะทำให้ได้มาที่พลังประชารัฐเร็วขึ้นพร้อมกับความลับของทักษิณและเพื่อไทยหลายอย่างที่เฉลิมเนี่ยกุมเอาไว้นะครับ สำหรับตัวของเฉลิมเลือกตั้งรอบหน้าคงต้องทุ่มสุดตัวเช่นเดียวกันเพื่อช่วยให้วันลูกชายได้กลับเข้ามาเป็นสสกทมให้ได้ จะได้ไว้ลายก่อนจะวางมือทางการเมืองอีกทั้งคงได้เข้าไปเป็นกุนซือทางการเมืองให้กับบ้านป่ารอยต่อในการเดินเกมการเลือกตั้งหลังจากนี้นะครับ จากการขยับทั้งสองจังหวะเนี่ย จังหวะแรกคือการตั้งกลุ่มสวบ้านป่าแล้วก็จังหวะที่สองคือการดึงบ้านริมคลอง เข้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ การขยับทั้งสองจังหวะเนี่ยคือสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าพลเอกประวิตร เงียบๆแต่ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ ไม่ได้อยู่นิ่งเลยในการสร้างขุมข่ายทางการเมืองขึ้นมา ซึ่งต้องถือว่าเป็นสัญญาณว่าพลเอกประวิตรยังไม่ได้วางมือทางการเมืองอย่างที่มีกระแสข่าวในตลาดการเมืองแต่อย่างใดนะครับเข้าทำนองที่ว่าลุงยังไหวใจบันดาลแรงขอสู้อีกสักครั้งนะครับ